สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้มาพบกันตอนเย็นๆค่ะ พี่เตี้ยไปไหนอะหนู เด็กๆมากินข้าวเย็นแล้ว มาหนู พี่หลงมาแล้ว พี่หลงพี่เตี้ย เอ๊ะ มาแล้วเนาะ พี่มีไก่มา พี่มีไก่มาให้หนูด้วย สวัสดีกัน สวัสดีท่านผู้ชมนะ <laughs> มา มาหน่อย สวัสดีหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย เดี๋ยวพี่หยิบฮะ เออ พี่มีไก่ให้หนู อ่ะ กินดีๆ กินหก อ่ะ พี่หลงมาหนู อ่ะ พี่หลง อ่ะ พี่หลงเข้ามาหนู เดี๋ยวพี่หยิบฮะ อ่ะ พี่หลงครับ สวัสดีครับ พี่หลง อ่ะหนู อ่ะ เข้ามา อ่ะ พี่เตี้ยไปก่อนละ อ่ะหนู นี่ เดินเข้ามา อ่ะดิ อ่ะหนู หลง อ่ะ โยนให้แล้วกัน น้องนั่งอยู่ พี่ไม่กล้าเข้า อ่ะ เตี้ยของเรา <laughs> กินโครงไก่สับ สร้อยเมื่อกี้ สร้อยใหม่พังอีกแล้ว <laughs> ล้างขาดมาเลยเนี่ยหนู อ่ะ <laughs> หมาเตี้ยวน่ารัก หมาเตี้ยวน่ารัก เด็กน้อย เด็กน้อยของเรา นอนกินพับเพียบเรียบร้อยเลย <laughs> เจอกินพับเพียบเรียบร้อยเลย เด็กๆก็มากินข้าวเย็นกันนะคะ อร่อยไหมหนู สวัสดีท่านผู้ชมนะ <laughs> เจ๊สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ไปเดินไล่ทุ่งกันมาแล้ว แดดเปรี้ยงๆเลย 3-4 โมงเย็นแล้วเนาะ แปด แปด ค่ะ วันนี้ก็พามาดูเด็กๆเขากิน ซื้อโครงไก่ย่างให้เขากินเนาะ สับ พี่หลงหมดยัง พี่หลง พี่หลงยังไม่มาเลย ยังหมดยัง สงสัยจะยัง ยืนชิ้นใหญ่ หมดแล้ว มาเนาะ อึ๊บ อ่ะเนาะ อ่ะ เร็ว เข้ามา หนูก็เกรงใจพี่เตี้ยจริง อึ๊บ เอ้ย พี่โยนให้ตรงนี้ โอ้ย เกรงใจน้องไงน้องเล็ก น้องเล็กกินไป <laughs> น้องเล็กจะตัวใหญ่กับพี่มานี่ตัว มาก่อนน้ำท่วมตัวเท่าหัว ตอนนี้เหรอ หัวเล็กกับตัว <laughs> ตอนมานะเขาวิ่งลุยน้ำยังต้องจ้องจ้องจ้องอยู่เลย ตัวน้อยอุ้มได้ตอนนี้ดู ตอนมารู้สึกจะประมาณเท่าเขี้ยวเพชรได้มั้ง เท่าเขี้ยวเพชรตอนนี้ที่โต ตอนนี้โอ้โห ตัวตันตุมุตุมุ <laughs> อ่ะเนาะอ่ะ พี่ลองหน่อยยัง อิ่มอย่างเนาะ นี่ค่ะคลิปนี้นะคะ ก็พามาดูเด็กๆเขากินข้าวเย็นกันยามเย็นแล้ว เราก็ไปดูป่าไม่ได้ป่า ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยก็ทิ้งไว้ก่อนเนาะ ดูบรรยากาศเย็นๆนะคะ ดูพี่หลงให้ยืนกินตรงนู้น <laughs> ว่าอย่างเนาะอ่ะนี่อ่ะพี่ให้ตรงนี้เนี่ยอึ๊บอึ๊บ กินแยกกันน้อง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาดูเด็กๆเขากินข้าวเย็นกันค่ะ กับสวน ไม้สวนผักเราเนาะ บอนสีไม้ด่าง ก็ยังไม่ค่อยฟื้นดีนะคะ อากาศหนาวเนาะ อันนั้นก็สาคูด่างที่เราแยกไว้เนาะก็เริ่มจะฟื้นแล้ว เริ่มจะแตกหน่อใหม่ขึ้นมา ค่ะอันนี้ก็เป็นผัก ที่เราแบบ ต้นหอมผักชีเนาะเราก็เอาส่วนโคนมาปลูกผักชีไปเรื่อยก็แตกแล้วค่ะ อันนี้เงินไหลมาเราก็แยกมาเนาะจาก หลักยาวเนาะที่เขา เลื้อยขึ้นกับเลื้อยข้างๆ อันนี้นกนะคะ bird bird ค่ะ อันนี้ bird <laughs> อันนี้ หน้างัวเนาะแคระน่ารักน่ารัก กับแก้วสารพัดนึกค่ะ อันนี้เราก็คือต้นเขากำลังแตกแล้ว รากเขากำลังออกเนาะ หมดแล้วลูกเด็ก <laughs> มัวแต่คุย โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หมดแล้วค่ะ หมดถุงแล้วไก่เรา พี่หลงอีกอึ๊บอ่ะพี่หลงอึ๊บอึ๊บ พี่ก็ลุกไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> นั่งแล้วห้ามลุก อ่ะเนาะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ อันนี้ถือให้เด็กๆเขาเลย อิ่มแล้วสำหรับมื้อนี้ นี่ค่ะ ก็คลิปนี้ก็มาดูเด็กๆกินข้าวเย็นกันนะคะ เดี๋ยวเขาก็คงไปวิ่งเล่นในทุ่งรอแดดร่มลมตกกัน <laughs> กินข้าวกันก่อน ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้กับเด็กๆน้อยๆ พี่หลงพี่เตี้ยเรานะคะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยนะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย <laughs> กำลังอิ่มค่ะ <laughs> กำลังอร่อยอร่อย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะพี่เตี้ยพี่หลง <laughs> พี่เตี้ยพี่หลงของพี่ <laughs> กำลังเพลินกำลังเพลินพี่เตี้ยกำลังเพลิน <laughs> หมดละ อิ่มละ อ่ะกินน้ำกินน้ำอ่ะเนาะนี่น้ำนี่อ่ะ อันนี้อ่ะวางอึ๊บ อ่ะเนาะกินน้ำปะ หมดยัง หมดยัง <laughs> ออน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 พี่หลงเนี่ย ก็พี่หลงแบ่งพี่หลงกินแล้วกัน <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณครับที่รับชมผมครับ พี่เตี้ยกับพี่หลงนะครับ <laughs> โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ